สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ทุกท่านค่ะ ท่าที่เพิ่นดีใจ ไปใส่ โอ้ยเอา ไปใส่สิไปใส่ ไปใส่บ่ไปดอกอยู่นั่นละเออนั่น มามามาเร็ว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  ห่วงอยู่ห่วงห่วง มามาเร็วเร็วมาขันสิเล่นมามิ่ง น้อยมามาเร็วเร็ว มามานี่มา มาเล่นก่อนเร็วเร็วเร็วมามานี่นี่นี่เออนี่เร็ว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  อืม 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 ข้าวก่อนเร็วเร็ว เออนั่น เล่นน้ำกันทั้งแม่ทั้งลูกนั่นละเอาเล่นแบบใดเบิ่งเล่นให้เบิ่งแน่ เอาก้อนหินบักใหญ่เลยนั่น ฮ่าฮ่า โอ้โหชัยโยดีใจบ่เอาจับจับมึง จับไม่ถึงบ่เป็นหนามเลยนั่น น้อยก่อนจักน้อยก่อนให้เล่นก่อนเออนั่น เล่นก่อนเด้อเล่นก่อนเด้อ มวนครับมวนมวนแห้งครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอา เออ แม่ก็ห่วงเล่นคือกันแต่ว่าบ่เล่นดอก คนใต้ดินเลย ดูท่าทีมีความสุขมากนะครับผม มีความสุขครับนั่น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  นั่น <laughs> โอ้ยคือสูงแท้เลย ค่ะ โอ้ได้เล่นกกใหม่พร้อม ขอบคุณนะครับแม่วันครับ ผมได้เด่นกองดินครับ สนุกมากครับ สนุกกันใหญ่เลย เอาปึ๊บปึ๊บนั่นอื้ออื้อ อื้ออื้อ อื้อ นั่น สุดยอดครับ สุดยอด นั่นนั่น หอมติ หอมดินครับ หอมดิน ชมดงชมปลาละบัดนี้เอา สูงครับ สูง ผมสูงครับ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ม่วนแห้งดีใจ ม่วนแห้งดีใจครับ แน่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  อือ อืออือ อือ อือคึกแล้วครับคึกแล้วครับ อืมอืม อืม อืม แน่แน่ อือ เออ อืมอืม อืม ปาด เล่นต้มแล้ว อืม ลองเบิ่งเฮ็ดอีหยังอีก มีตมมีดิน เออ ดีใจแฮง เอา มาพี่ มาพี่ มาพี่เร็วๆมิ่ง พี่แหม่กองดินสูงๆเห็นมาพี่เร็วๆเร็วเร็วเร็ว นั่น มาครับมา ดีใจครับ ดีใจ ดีใจหลายครับ อืม อืม นั่น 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 หันมาทางหยังดัก โอ้ย อย่ามาคิดใส่อยู่นี่เด้อ ฮะ ต้องลบลงลบ นั่น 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 เออ เสียงผู้ใดน้อเพิ่นสิว่า หาวก็หาวคือกันนั่นล่ะเนาะเพิ่นว่า มาพี่ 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 ไปแล้วตาเอ้ยตา มา มาพี่ เอา นี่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  เอา นี่นี่เร็ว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 โอ้โห มาสักกระเทียมเลย ว้าว ว้าว เออ นั่น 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 อย่านะอย่านะ เร็วๆ ตาเร็วๆ โอ้โอ้ โอ้ มาพี่มาพี่มาพี่เอานี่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  เอานี่เร็วๆนี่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 มาพี่มาพี่ เอานี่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 เร็ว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  มาแล้วกล้วยครับมาแล้วกล้วยมาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาอยากกินอยากกินอยากกิน เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดังดัง ดังดังครับดังดัง นอนลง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 ก่อนอยากกินนอนลงนอนลง โอ้โอ้อันนั้นเจ้าเห็นบ่นั่น โอ้ศูนย์แห้ง จังมาบอกให้เฮ็ดอีหยังดอก <laughs> โอ้ยเอาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ เอาครับผมก่อนครับผม ครับผมก่อนครับผม ครับผมก่อน ครับผมครับผมเออ ครับผมครับผมเออดังๆก่อน ดังๆลูกดังๆ เอาครับ เอา
เอาสวัสดีครับ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอี สวัสดีครับ เฮ็ดดีๆครับ
หวัดดีครับหวัดดี รอๆครับรอๆเท่ๆครับ ก็ขอขอบคุณนะแม่ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ